ลิเดีย ศรัณรัตน์แม่ยุคโควิด จับน้องดีแลนเรียนรู้ธรรมชาติใช้ชีวิตแบบชาวสวนค่ะผ่านเรื่องราวร้ายๆกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับครอบครัวของนักร้องสาวลิเดีย ศรัณรัตน์กับสามีหนุ่มแมทธิวดีน ซึ่งก่อนหน้านี้เป็นที่ทราบกันดีอยู่ว่าทั้งคู่ได้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และทำให้ต้องเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลเป็นเวลาร่วมหนึ่งเดือนค่ะทำให้ทั้งคู่ต้องห่างจากลูกทั้งน้องเดมี่และน้องดีแลนโดยเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สภามวยโลกได้มอบรางวัลให้ทั้งแมทธิวและลิเดีย หลังจากที่ทั้งคู่ได้รับเชื้อโควิด สิบเก้า และกล้าที่จะเปิดเผยตัวว่าได้รับเชื้อ รวมถึงความเสียสละอันยิ่งใหญ่ของเหล่าแพทย์และพยาบาลที่ได้ทุ่มเทในการรักษาผู้ป่วยจากโควิด สิบเก้า ล่าสุดนะคะใน อินสตาแกรม ของสาวลิเดียก็ได้โพสต์ภาพที่ทั้งครอบครัวยกกันไปเที่ยวฟาร์ม ชื่นชมธรรมชาติ โดยจับน้องดีแลนมาเป็นคนสวนหนึ่งวัน โดยโพสต์ระบุแคปชั่นว่าชีวิตแบบออร์แกนิกยุคโควิด ในวงเล็บจับพี่ดีแลนมาเป็นชาวไร่ชาวสวน แฮชแท็ก ปลูกต้นไม้ลุยสวนชมธรรมชาติค่ะ
ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ